FDZ Shop มีโปรโมชั่น rate 10 Blox Fruits All Star แล้วก็ King Legacy โดยมีบริการกดผล Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด All Star Tower Defense บริการกดผล King Legacy บริการกด game pass King Legacy และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruits นะครับอัปเดต 15 นะครับทุกคนอัปเดต 15 มาแล้วนะครับเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ Blox Fruits ดีกว่า <laughs> เดี๋ยว Blox Fruits อยู่ตรงไหนอู้ไม่ได้เล่นนานนี่นะครับ Blox Fruits นะครับทุกคนนี่คนเล่น 200,000 เลยนะโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเซิร์ฟวีของผมเลยแล้วกันนะครับทุกคนเห็นว่าเขาอัปเดตมาหลาย ๆ อย่างมากเลยนะครับซึ่งผมก็รู้แค่อย่างเดียว ซึ่งมันมีแค่โลก 3 นะครับที่มาใหม่นะแล้วผมก็ไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรอัปเดตมาอีกบ้าง <laughs> รู้แค่นี้ มันรู้แค่นี้รู้แค่แบบว่ามันมีทะเล3นะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีอะไรมาใหม่แล้วก็ผลปีศาจใหม่นะครับแล้วก็อะไรอย่างอื่นบ้างดาบบ้างอะไรบ้างไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเราจะมาดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่เขาอัปเดตมานะครับนี่เห็นไหมเขาบอกว่า C3 นะเห็นไหมทุกคนนี่ไงก็คือไอ้ทะเล3อะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้เราต้องรอเข้าเกมนะโอเคทุกคนนี่นะครับผมก็จะเข้าไปอย่างนี้เลยปิดเพลงโอเค เฮ้ยมันบอกว่าไอ้ต้องเลเวลนะครับ 1,500 นะครับถึงจะไป next world ได้นะครับก็คือแบบว่าไปโลกอื่นได้โอเคผมจะไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปนะครับเราต้องไปคอลอสเซียมนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับถ้าใครอยากได้เสื้อสวยๆนะครับแบบนี้นะครับเอ้ยลิงก์ซื้ออยู่ใต้คลิปนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนนี่ไงชุดแบบนี้เลยนะครับแบบเท่ๆนะคนหล่ออะไรเงี้ยก็เท่เลยนี่คือหน้าพี่วินนะครับถ้าใครแบบสงสัยว่าเป็นหน้าใครอันนี้คือพี่วินนะครับหรือหมอปลา <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวไปคอลอสเซียมกันเลยดีกว่าโอเคทุกคนคอลอสเซียมอยู่ทางขวานะครับแต่ว่าผมขอไปเอาดาบก่อนนะครับทุกคนดาบโยรุนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีโพเวล2นะครับซึ่งผมก็เล่นบ่เป็นนะครับเฮ้ยมันมีอะไรบ้างเนี่ย inventory 2อันเลยเหรอเดี๋ยวอันนี้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะน่าจะเป็นของใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวอันนี้ของเก่าโอเคเราจะเปลี่ยนเป็นดาบโยรุนะครับแล้วเราก็จะเอาไอ้นี้เข้าไปโพเข้าไปแม่เข้าไปยังไงเข้าไปแล้วใช่ไหม <laughs> เล่นไม่เป็นแล้วว่าโอเคเดี๋ยวผมจะเอาเป็นดาบโยรุไปนะครับนี่นะครับยักษ์ Dark Blade ครับ Dark Blade นี่มาแล้วปึ๊บแล้วก็ใส่แว่นด้วยโอเคทุกคนเราต้องไปคอรัสเซียมนะครับนี่ซึ่งมันก็อยู่ข้างหน้านี่เลยนะครับไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นี่นะครับทุกคนนี่แล้วก็ไปตรงห้องข้างล่างนะครับเนี่ยห้องข้างล่างเลยผมว่านะไอ้ทุกคนน่าจะมาก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ผมถ่ายวันที่อัปเดตนะแต่ว่าจะลงวันต่อไปนะครับอะไรประมาณนี้ผมถ่ายวันนี้แล้วก็ลงคลิปพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ลงคลิปไปแล้วเราต้องมาคุยกับคนนี้นะครับนี่นะทุกคนเขาบอกโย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 โอ้ I'm sad เรื่องของเจ้าเรื่องของเจ้าเอาไปเลยเอาไปเลยโอเคทุกคนเราก็จะ ฮะ ที่นี่ที่ไหนวะนะไอ้ใครวะน่าถือ Dark Blade อยู่ใครวะสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ยคือโหดเท่าละมาดิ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 น้องน้องมาน้องมา น้องมาสิมาสิมาสิเฮ้ยเฮ้ยหนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มพี่ก็ไม่ได้กากนะหนุ่มหนุ่มพี่ก็ไม่ได้กากนะหนุ่มปึ๊บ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 เฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่แค่น้ำจิ้มนี่แค่น้ำจิ้มนะน้องปิ้ว <laughs> มาดิมาดิปีดปะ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 ปิ้วเฮ้ยคือไม่ตายวะอันนี้เราต้องมาสู้กับเขาใช่ไหมเนี่ยแล้วเขาคือใครอ่ะ มาสิมาสิมาสิมาอ้าวทำไมตีเขาไม่โดนอ่ะตีเขาไม่โดนเขาอ๋อเขาเปิดไทยคิดสังเกตปะว่าอ๋อมาดิมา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 ดิมาดิมาดิมาดิเฮ้อต่อยอีกหนึ่งที่ปะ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 เฮ้ยไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นนะนะอ้าวตีพี่เหรอน้อง มาสิมาสิมาสิเฮ้ยกัมพูชาไม่ได้เล่นนานเอาขอยิงหน่อยละกันปิ้วเฮ้ยเขามานี่แล้วโอเคตี ตีไปตีไปตีไปอีกตีไปอีกตีไปอีกตีไปตีไปอีกมาสิมาสิมา เออใจเย็นเด้อปับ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 เฮ้ยทำไมเลือดมันเพิ่มอ่ะเอาแล้ววาบอะไร เยดโด เอาวะแป๊บนึงนะเสียงมันดังแป๊บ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 ไอยเสียงมันดังเกินไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาว่ะเฮ้ยต่อสู้กันแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเสียงดังเสียงมาดังโอ้เสียงดังเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย <laughs> เฮ้ยมีการตีกันอย่างนี้ด้วยเหรอวะเฮ้ยเอาว่ะแล้วไอ้นี่ใคร แล้วนี่คือใครแล้วบักนี่มันคือใคร เอาเหมือนจะโดนตีเอ้ายังไงเอ้าเอาตี อุดาบไปแล้วดาบไปแล้วเอ้ยนี่ดาบเดี๋ยวลูกอยู่สองอันเลยในโลกใบนี้ เอาว่ะ มาแล้วเอ้ยจะปิดฉากไอ้เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอื้อ นั่งครับคุกเข่าข้าขอโทษอะไรกันวะข้าขอโทษข้าไม่ทำอีกแล้วข้าไม่ทำอีกแล้วไอ้นี่ทำอะไรโอ้ต่อยเฮ้ยมีดาบแต่มาต่อยว่ะมาทำให้แบบว่าสลบไงพอสลบปุ๊บแล้วก็ว้าไปแบบนี้ แล้วไอ้สองคนที่คือมันคือใครเอ้ามันบอกว่าได้เวลแลนมันบอกว่า new message นี่ก็คือโอเค อ่านบล็อกเป็นครับอ่านบล็อกออกครับ <laughs> โอเคทุกคนเฮ้ยเอ้า เราข้ามไม่ได้เลยเมื่อกี้แล้วเรามานี่ทำไมอ่ะทุกคนโอเคทุกคนเหมือนเขาบอกว่าไปกินแรนนะครับไปกินแรนตรงนี้เลยนะครับมันก็แบบว่าตรงท่าเรือนะครับกัปตันอะไรเงี้ยไปหากัปตันนะครับโอเคไปนี่นะครับตรงท่าเรือตรงนี้เลยนะครับมันก็จะมีแบบว่าเป็นกัปตันนะครับนี่นะครับทุกคนนะตรงกลางเลยนี่เราต้องคุยกับกัปตันนะครับมิสเตอร์กัปตันนะครับนี่ท้องนะครับเขาบอกว่า สามารถพาเรานะครับไปแบบว่าไปไอโลกใหม่ได้นะครับเราจะไปหรือเปล่าไปดิรออะไรล่ะ teleport นะครับทุกคนโอเคนี่นะครับโลกใหม่นะครับซึ่งผมอยู่กับใครวะอันนี้มันคือใครอะ ได้ใครอ๋อน้องสายผมน้องสายผมโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาในโลกใหม่แล้วนะครับตอนนี้โอ้โห แล้วผมไม่รู้นะครับว่าเวลตันมันเวลอะไรนะตอนเนี้ยทุกคนถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกก็ได้เลยเด้อผมไม่รู้นะครับตึงตื้อดื้อดึงตึงตึงเฮ้ยดูดิทุกคนการใส่แบบฮาคิแบบใหม่นะครับดูนะทุกคน ปั๊บโอ้โหโคตรดีอันนี้ก็น่าจะเป็นโลกใหม่นะทุกคนนี่นะ 1,500 อ๋อนี่ไง 1,500 ถ้าใครอยากให้ผมฟาร์มแบบว่าเวลตันนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะทุกคนนะเพราะว่าผมก็ตอนนี้ก็เวล 1,525 แล้วนะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้ 1,525 ดีกว่าเอาแล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะไหนๆอยากจะไปดูมันตีตรงไหนอ่ะอันนี้ 1,500 ตัวพวกนี้ 1,500 หมดเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่า 1,025 อ๋อน่าจะอยู่ข้างบนนี่นะครับนี่ตัวนี้เลยใช่ปะ ใช่ไหมใช่ดิใช่แหละใช่แหละใช่แหละใช่ใช่เลยโอ้โหไม่รู้นะครับว่าเวลมันจะตันเท่าไหร่ มาสิมาสิโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับอุ้ย37 ล้านเลยเหรอ37 ล้านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองซื้อคูณ2นะแบบว่าเอาสักประมาณ15 นาทีพอซื้อไปเลย15 นาที นี่โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มนะครับ15 นาทีนี้ดูว่าผมจะเวลเท่าไหร่นะครับทุกคนปื้อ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 ตื้อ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 เอ้ยเดี๋ยวผมถามเด็กในเซิร์ฟนะครับว่ามันเวลตันเท่าไหร่นะตอนนี้ผมก็ถามไปแล้วนะครับรอเขาตอบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเวลมันตันเท่าไหร่นะครับในเซิร์ฟอย่างนี้นะครับ 2,000 ครับทุกคนน้องเขาบอกว่าเวลตัน 2,000 นะครับโอ้โหความรู้ใหม่ 2,000 โอ้โหฟาร์มให้ตาแฉะเลยผมบอกเลยนะครับว่าฟาร์มให้ตาแฉะโอ้โหหยัดยาน้องยาผมอยากจะรู้นะครับว่าตีเซตเนี้ยแล้วมันก็จะได้เวลเท่าไหร่ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อมาสิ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 เอ้ยมันตีแรงแท้วะ ตีอ้าว เอ้ยมาสิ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 อีก2ตัวนะครับอีก2ตัวเท่านั้น2ตัวเท่านั้นตัวนี้ปรื๊ด มาอีกสิมาดิมาดิผมไม่รู้นะครับว่าโลกใหม่เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาทัวร์แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอค่ายตัวนึงก่อนอาจจะทัวร์ไม่หมดนะครับทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเกาะยังไงบ้างมันมีกี่เกาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเฮ้ย ใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นมา โอ้โหเวลเดือนนะครับไป2เวลนะครับโคตรเยอะเยอะตรงไหนวะไม่แค่2เวลเองเฮ้ยเราขึ้นไปข้างบนได้ปะโอเคทุกคนผมจะแบบว่าไอ้นี้นะครับปึ๊บขึ้นไปข้างบนโอเคมันจะมีที่ set spawn ใช่ไหมเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับว่าที่ set spawn อยู่ตรงไหนตรงนี้ปะนี่ตรงนี้ตรงนี้เลยนี่นะครับตัว set spawn นะครับแล้วก็จะ set spawn ไว้ตรงนี้เลยนี่แต่ทุกคนเห็นไหมมันมีเกาะอื่นด้วยนะตรงเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมไปก่อนเด้อแหม ไม่รู้ว่ามันคือเกาะอะไรเราขอไปก่อนละกันเฮ้ยเหมือนจะมีต้นไม้ใหญ่ๆอันนึงนะตรงข้างบนถ้าใครมาโลกใหม่แล้วนะครับทุกคนก็สู้ๆนะครับเพราะว่าเราต้องเสียเวลาในการที่เราต้องฟาร์มอีกนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่นะครับเกาะใหม่นะครับทุกคนเฮ้ยถือว่าเท่อยู่นะมันคือเกาะของตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเท่จัด เฮ้ยเอาว่ะอันนี้มันคือเมืองของใครวะอันนี้ผมไม่รู้นะครับอันนี้มันเวลอะไรเนาะเกาะเวลอะไร เฮ้ยเกาะ100เอ้ย1,675นะครับทุกคนโอ้โหเขาดุมากเลยนะครับเราไปเฮ้ยอย่าใส่พี่เมื่อกี้มันคือ skill อะไรไม่รู้นี่นะครับทุกคนเกาะใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนผมก็เดี๋ยวขอไปศึกษามันก่อนนะครับแต่ว่าวิธีการเข้ามาในเกาะใหม่นะครับเราต้องมี 1,500 เวลนะครับถึงจะมาได้นะแล้วก็ทำตามผมนะทุกคนผมว่าทุกคนน่าจะมาแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวผมขอไปเกาะนู้นเกาะสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับนี่เกาะตรงนี้เลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอไปก่อนไม่รู้ว่ามันเป็นเกาะอะไรนะขอไปทัวร์สักเกาะนึงแล้วกันนี่นะครับทุกคนเป็นเกาะใหม่นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเกาะเวลอะไรนะครับแต่ผมลองไปดูก่อนว่ามันคือเกาะเวลอะไรนี่คือผมแบบว่าไม่มีความรู้เลยนะครับที่แบบว่าจะพาคนมาทัวร์นะครับแล้วก็แบบว่าเป็นไกด์เกาะนี้นะครับเกาะนู้นเกาะนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็ครั้งแรกเหมือนทุกคนนี่แหละโอเคเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับมี monster อยู่ตรงไหนบ้างอ่ะอ้าวไม่มี monster เฮ้ยแต่ว่าเกาะนี้มีกล่องเยอะมากเลยนะครับนี่เห็นนะทุกคนเนี่ยกล่องเยอะมากเฮ้ยโคตรเอาถ้าอย่างนี้นะครับเรา on ประมาณ4ชั่วโมงแล้วเราสามารถเอากุญแจหรือเฮ้ยมันคืออะไรวะแอนที่ไปตีหนวดขาวได้นะครับเฮ้ยใช่ปะใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดใช่ตีหนวดขาวปะ <laughs> ผมลืมมันคือเกาะอะไรทุกคนผมว่ามันคือเกาะบอสนะตรงเนี้ยเฮ้ยน่าจะเป็นเกาะบอสนะครับแล้วก็มาตีบอสตรงนี้ใช่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับเกาะนี้เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะทุกคนไม่มีอะไรเลยเฮ้ยปุ่มแดงนี่คืออะไรอะ เฮ้ยผมว่านะมันจะเหมือนไอ้พวกไอ้เขาเรียกว่าอะไรดาบแชงคูดป่ะทุกคนที่บอกว่าให้กดทุกปุ่มอ่ะแล้วก็มันจะมีของออกมาอะไรอย่างงี้ป่ะไอ้อันนี้ผมไม่รู้นะแล้วก็วางขึ้นไปกระบวนก่อนโอเคนี่ไงปุ่มมันก็มีปุ่มอีกเนี่ยทุกคนเนี่ยนะเฮ้ยเอาว่ะมันคือปุ่มอะไรผมไม่รู้นะครับแล้วตรงนี้ก็ อ๋อ remove อันนี้นะก็ชัวร์ไม่ชัวร์ครับไม่ remove ครับบอ <laughs> remove อะไรก็ไม่รู้โอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าผมไม่รู้นะครับว่าผมจะมาถ่ายอัปเดตอะไรบ้างนะครับถ้ามีอะไรน่าสนใจนะครับทุกคนก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมด้วยเลยนะ <laughs> ว่ามันมีอะไรบ้างในอัปเดตเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ติดตามนะครับทุกคนไอ้ที่ผมมาเล่นเนี่ยก็เพราะว่าน้องๆนะครับพิมพ์มาบอกว่าอยากดู Blox Fruits โอเคเดี๋ยวผมจัดให้นะทุกคนถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมทำให้นะทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บๆ